ยินดีด้วยนะคะ พรุ่งนี้กางกระเป๋ารอการโอนเงิน กรมบัญชีกลางเตรียมความพร้อม จ่ายเงินให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม วงเงินนี้กดเป็นเงินสดสามารถถอนเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะ ล่าสุดค่ะมีการประกาศอย่างเป็นทางการจากกรมบัญชีกลางในวันที่ 20 พฤศจิกายน 2568 นี้สำหรับเงินเพิ่มเบี้ยผู้พิการ 200 บาทต่อเดือนสำหรับผู้พิการที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ กรมบัญชีกลางจะมีการจ่ายเงินโอนตรงเข้าบัญชีให้นะคะ ในวันที่ 20 พฤศจิกายน 2568 นี้เป็นบัญชีพร้อมเพย์หรือว่าบัญชีที่ดำเนินการนะคะ มอบอำนาจให้โอนตรงเข้าบัญชีบุคคลอื่น อยู่ที่ 200 บาทค่ะคุณผู้ชม รวมกับเบี้ยผู้พิการที่ได้รับสิทธิ์ก่อนหน้านี้ก็จะได้รับสูงสุดต่อเดือนอยู่ที่ 1,000 บาท พรุ่งนี้มาจริงจ่ายจริงตามนัดนะคะ 20 พฤศจิกายนนี้ ใครอยู่ในกลุ่มนี้ร่วมแสดงความยินดีด้วยค่ะ และนอกจากนี้จ่ายเงินอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับการโอนเงินพิเศษ หรือว่าเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพในกลุ่มผู้มีรายได้น้อยสำหรับการโอนเงินครั้งที่ 2 ในวันที่ 24 พฤศจิกายน 2568 ค่ะ ในอัตราเดือนละ 100 บาท ย้อนหลัง 8 เดือนตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนกันยายนสำหรับคนที่ยังคงไม่ได้รับสิทธิในการจ่ายเงินจะมีการจ่ายเงินย้อนหลังให้ ถ้าหากท่านดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ได้เลขบัตรประจำตัวประชาชนเรียบร้อยแล้ว ในวันที่ 24 พฤศจิกายน 2568 ยินดีด้วยนะคะ นี่คือข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆ ที่นำมาฝากคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ